การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอกำแพงแสน เป็นการไฟฟ้าจุดรวมงานชั้นสอง มี หก แผนก ไม่มีการไฟฟ้าในสังกัด มีจำนวนพนักงานรวมผู้ช่วยพนักงานทั้งสิ้น แปดสิบสอง คน ตั้งอยู่เลขที่ สองสามหก หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลทุ่งกระพังโหม อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม ให้บริการด้านพลังงานไฟฟ้า ครอบคลุมพื้นที่ประมาณ สี่ร้อยห้า ตารางกิโลเมตร สิบห้า ตำบล สองร้อยสี่ หมู่บ้าน มีจำนวนผู้ใช้ไฟ สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด ราย เป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยหนึ่งแห่ง และโรงเรียนการบินกำแพงแสน มีลูกค้าภาคอุตสาหกรรม ห้าร้อยเก้าสิบสี่ ราย รายได้ค่าไฟ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ล้านบาทต่อเดือน ปัจจุบันจ่ายไฟจำนวน สิบ วงจร จากสถานีไฟฟ้ากำแพงแสน และยังมีการรับไฟจากสถานีสองพี่น้อง สถานีท่ามะกาสอง เพื่อคุณภาพการจ่ายไฟที่ดีในการให้บริการ มีผู้บริหารคือนายสมเกียรติ อ.สงวน ผู้จัดการการไฟฟ้า นายสุเทพ หอยสังทอง รองผู้จัดการฝ่ายเทคนิค นางสาวสุนี สานิตวรรณกุล ผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายบริหาร นายชานนท์ วีระธำรงกุล นักการเงินระดับเก้า นายสมบัติ ขำสุวรรณ หัวหน้าแผนกก่อสร้าง นายอภิสิทธิ์ ผิวนวล หัวหน้าแผนกปฏิบัติการและบำรุงรักษา นางสาวชื่นกมล วัฒนาวงศ์ รักษาการหัวหน้าแผนกบัญชีและประมวลผล นายสุภนิมิต ไฟทองเล็ก หัวหน้าแผนกมิเตอร์ นางบังอร มีจั่นเพชร หัวหน้าแผนกบริหารงานทั่วไป และนายณรงค์ ยางหลวง หัวหน้าแผนกบริการลูกค้า การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอกำแพงแสน มีการให้บริการที่มีมาตรฐาน จี อี ซี ซี ไม่ว่าจะเป็นการให้บริการด้านการรับชำระค่าไฟฟ้า การให้บริการด้านการรับคำร้องขยายเขต ขอมิเตอร์ และคำร้องต่างๆ เพื่อปรับปรุงในการให้บริการ มีศูนย์ปฏิบัติการในระบบไฟฟ้าที่ให้บริการด้านงานแก้กระแสไฟฟ้าขัดข้อง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีวันหยุด และยังมีการพัฒนาบุคลากร พัฒนาศักยภาพเพื่อรองรับเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นในอนาคต เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการให้บริการ และการเพิ่มทักษะปฏิบัติงานด้านต่างๆ และมีช่องทางการติดต่อตามยุคโซเชียลมีเดีย ช่องทางติดต่อทาง ไลน์ Official Facebook การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอกำแพงแสน ส่วนช่องทางปกติก็ยังสามารถติดต่อได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่ พี เอ Contact Center หนึ่งหนึ่งสองเก้า การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอกำแพงแสน ได้รับรางวัลที่ภาคภูมิใจถึง สอง รางวัล คือ หนึ่ง รางวัลเหรียญทองในการเข้าร่วมโครงการ Green Office ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สอง รางวัลระดับก้าวหน้าในการเข้าร่วมโครงการ จี อี ซี ซี หรือศูนย์ราชการสะดวกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นสิ่งที่ยืนยันว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอกำแพงแสน มีความพร้อมในทุกด้านในด้านการให้บริการ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอกำแพงแสน มีโครงการต่างๆ ที่ทำสำเร็จแล้ว และโครงการในอนาคต เช่น โครงการสำรวจกราวแรงต่ำและไฟสาธารณะ เพื่อคุณภาพที่ดีในการจ่ายกระแสไฟฟ้า และป้องกันอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นต่อชีวิตและทรัพย์สินของผู้ใช้ไฟ โครงการบูรณาการเรื่องลูกหนี้เอกชนรายย่อย จากผลกระทบโควิด สิบเก้า เป็นการช่วยการแก้ปัญหาเรื่องลูกหนี้เอกชนรายย่อย และการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่เกิดจากผลกระทบโรคโควิด สิบเก้า